สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาดูผลออกนะครับสำหรับแนวทางลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ เรามาดูลาว HD นะครับผลออกนะครับ เก้าสามเจ็ดแปดศูนย์ นะครับ เก้าสามเจ็ดแปดศูนย์ มาดูในชุดวินนะครับชุดวินก็ใครนำไปวินนะครับก็เข้าที่ แปดศูนย์ นะครับ แปดศูนย์ศูนย์แปด ครับชุดวินซึ่งเป็นตัวประกบเนาะตัวประกบ หกศูนย์หกแปด นะครับซึ่ง ตัวประกบมาด้วยกันนะครับ ส่วนเลขเด่นผมให้ที่ ห้า กับหนึ่ง กับห้ากับหนึ่งนะครับก็ ถือว่าไม่มาเนาะวันนี้เลขเด่นหลุดนะครับสำหรับลาว HD นะครับ ว่า ตัวประกบมันมาด้วยกันนะครับก็จะเป็น ศูนย์แปด นะครับ เพราะเลขเด่นของผมมันหลุด ผมก็แนะนำสมาชิกไปแล้วเนาะนะครับแต่ว่าใครไม่ชอบถ้าใครชอบนะครับก็จับในชุดวิน นะครับ นะครับถ้าจับทั้งหมดมันก็จะได้ประมาณสิบชุดนะครับก็รวมตัวประกบด้วยนะครับผมก็แนะนำไปแล้วเนาะ แต่ว่าแต่ทางตัวที่ผมเน้นให้มันมันหลุดนะครับผมก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับส่วน ชุดวินก็ยังเข้าอยู่นะครับแปดศูนย์นะครับ ซึ่งตัวประกบมาด้วยกัน ก็ก็ไปกันต่อที่ลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ออก สองหนึ่งสามศูนย์สอง นะครับ ผมจำไม่ผิดนะครับว่า วันที่สิบสี่นะครับผมให้เลขเด่นศูนย์กับสองเนาะ แล้วก็ติ๊กให้ด้วยว่าศูนย์กับสอง งวดเมื่อวานไม่มานะวันที่สิบสี่ไม่มามาวันนี้เลยสิบห้านะครับมาศูนย์สองเลย นะครับส่วนเลขเด่นของผมก็หลุดเหมือนกันสำหรับลาวสตาร์ นะครับ ลาวสตาร์ก็หลุดนะครับเลขเด่นแต่ชุดวินนะครับชุดวินก็แยกกันมาเนาะชุดวินแยกกันมาสามกับสอง ของผมเป็นเจ็ด ของเขาเป็นหนึ่ง นะครับ เป็นเจ็ดเป็นหนึ่ง ก็จับให้ได้แค่ห้าสามกับเจ็ดสามเนาะเพราะเลขเด่นของผมมันหลุดนะครับมันออกหนึ่ง หนึ่งสามนะครับ ส่วนล่างก็ไม่มีศูนย์เนาะมีเลขสองตัวเดียวนะครับ กับแนวทางลาวสตาร์หลุดเนาะนะครับก็ถือว่าเข้าแค่สองตัวแต่ว่า มันไม่ได้เข้าคู่นะครับผมก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับสำหรับวันนี้แนวทางลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์เนาะเลขเด่นวิ่งโลดหลุดนะครับ ครับก็มารับชมแนวทางใหม่กันเลยเนาะสำหรับวันที่สิบหกนะครับซึ่งวันนี้ก็น่าจะชนกับรัฐบาลไทยนะครับ ขอไปครับผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับครับก็เอาใหม่เนาะนะครับสำหรับเลขเด่นนะครับเลขเด่นก็มีแปดกับเก้า นะครับแปดกับเก้าเน้นในที่เก้านะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับถ้าท่านใดนะครับ จะเจาะ ก็จับในชุดวินก็ได้นะครับ ถ้าจับทั้งหมดมันก็จะได้ประมาณสิบชุดนะครับ แต่ผมเน้นให้แค่เลขเด่นนะครับเลขเด่นก็ถ้าท่านจับนะครับก็จะเป็นแปดหนึ่ง แปดเจ็ดแล้วก็แปดห้า เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าห้านะครับ ส่วนตัวประกบก็จะเป็นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าแล้วก็หนึ่งห้านะครับ คงเข้าใจเนาะเพราะว่าผมวางตำแหน่งเลขเด่นผิดนะครับน่าจะไปอยู่ข้างหน้าตัวประกบเจ็ดหนึ่งห้านะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เก้านะครับเลขเด่นนะครับชุดที่ติดเก้าก็มีเจ็ดเก้านะครับหนึ่งเก้า แล้วก็ ตัวกันสามตัวเนาะก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งหกนะครับระวังหกเอเก้ากับหัวนะครับจะเป็นหนึ่งหก ส่วนสามตัวนะครับ สามตัวที่ผมจับให้ก็จะเป็น เก้าเจ็ดหนึ่ง กับห้าเจ็ดหนึ่งนะครับตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เก้าเจ็ดหนึ่งนะครับสำหรับสามตัว ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กลับไปกันต่อที่แนวทาง ลาวสตาร์ ครับ แนวทางลาวสตาร์วันที่สิบหกเดือนสิบนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ชุดวิน ผมให้ที่หกสี่สามเจ็ดหนึ่ง หกสี่สามเจ็ดหนึ่งนะครับสำหรับชุดวินลาวสตาร์ ส่วนเลขเด่นนะครับเลขเด่นผมให้ที่หกกับสี่ หกกับสี่นะครับชุดที่ติดหกนะครับที่ผมจับก็มีหกสาม เนาะหกสาม แล้วก็จะเป็น หกเจ็ด แล้วก็หกหนึ่ง นะครับหกสามหกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ ส่วนท่านใดไม่ชอบเลขหกนะครับจะเล่นเลขสี่แล้วก็เป็นสี่สาม สี่เจ็ดแล้วก็สี่หนึ่งนะครับซึ่งหกกับสี่เป็นเลขเด่นนะครับตัวประกบก็สามเจ็ดหนึ่งนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบเลขเด่นกลัวเลขเด่นหลุดนะครับก็สามารถจับ ตัวประกบมาด้วยกันก็ได้จะเป็นสามเจ็ด สามเจ็ด สามหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับซึ่งผมก็จับติดอยู่สามตัวนะสามเจ็ดหนึ่งนะครับ สำหรับสามตัวบน หกสี่ หกสี่นี่ถ้าใคร นำไปวิ่งไปรูดเนาะก็ผมจะ ผมเน้นให้ที่ล่างนะครับ ข้างล่าง หกสี่ นะครับ ส่วนบนน่าจะติดเลขสามเลขเจ็ดเลขหนึ่ง นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นสามตัวผมจึงจับ ที่ตัวประกบนะครับเพราะว่าวันนี้ น่าจะมั่นใจนิดนึงนะครับว่า ระหว่างหกกับสี่นะครับน่าจะ ไปข้างล่างนะครับ ครับใครที่รับแนวทางวันนี้ก็แคปเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในวันที่ สิบหกเดือนสิบนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับขอให้โชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ